สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับจุผมครับ KIPOK ในวันนี้ก็ เราบอกแมปบักฟุตเฮ้ย โทษ ลืมไปว่าเน็ตผมก็อย่างนั้นนะกากอะครับก็เน็ตคนเน็ตมันกากจะให้ทำไงอ่ะ ก็ไม่อยากจะโม้เน็ตกากเกินน่ะ นี่คนดี คนดีของสังคม เห็นไหม ดู ผมตัวอย่างดู ผมอายุ100 ปีโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ กูแก่ขนาดนี้เดี๋ยวนะกูอายุขนาดนี้ทำไมกูเสียงหล่อจังวะเฮ้ยไม่ใช่ นี่ก็ต้องรอให้ปิงหายก่อนนะมันก็เล่นไม่ได้เนี่ย พอปิงหายแล้วนะครับเราก็นั่นแหละไปตีอารองกัน วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ กูใช้ skill ผิดถาม วู้ฮู้กด skill ไม่ผิดวู้ฮู้ วู้ ใจเย็นครับพี่ชาย เฮ้ยมีคนมาตีอยู่แล้วนี่ว่า แจมด้วยแจมด้วย โวแรก เอาใส่ฟ้าตื่นไปแดก เอ้ยไอ้เฮียแม่งไม่โดน เอาใช่ปะ เอาใช่ปะ ตบเลยต่อยทีนะต่อยทีนึงจบ ต่อไปก็มาสืบผลกันนะทุกคน ก็ควรจะถามว่าเฮ้ยเพื่อนพี่ครับไม่เน่พี่ก็น้องอะไรมีพี่มีของแต่งเปล่ากูมีอยู่แล้วเหรอ พ่อคุ้มหล่อเท่นั่นเองอ่ะไม่อยากจะโม้ครับได้มาอย่างง่ายเลยตีบอสเบลบี้ทีเดียว <laughs> กูได้เลย <laughs> เป็นไง คนดี ช่วงนี้ดวงดีโทษนะครับ เอาของแป๊บPVP เป็นกูจะตอบ no เพราะว่ามันอาจจะแกล้งเป็นไก่ก็ได้นะน่าสงสัย แต่เราก็จะตอบว่าไม่ เพราะเรานั้นโหดเกินเอ๊ะไม่ใช่ <laughs> โอ๊ยกูก็มัวไปเรื่อยของกูอะฉันไม่เกิด ผลดีกว่า สิผลดีกว่าครับผลนะ K U ใช่ปะ อ๋อนี่คนนี้ โอ้เชี่ยกูแหลก จัดไปเรียบร้อยตังกูผลที่ได้ ผลยีดกูได้สายฟ้าว่ะ <laughs> เฮ้ยยีดยีดยีด เฮ้ยทำไมดวงกูดีจังวะอ่ะเอาไปผมให้ ยีดไอ้เหี้ยได้สายฟ้า ผลสายฟ้าครับ แม่งโคตรดวงดีอ่ะเอ้ยกูลืมแคปรูปชิบหายแล้ว โชว์ skill หน่อยครับ ต้องท้าทาย <laughs> ไม่ได้สายฟ้ายัดเข้ สมมติเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ครับ วู้ฮู้ วู้ฮู้ คนมันดวงดี วู้ฮู้ ดีเกิน <laughs> บางทีก็ดีเกิน จะไปตบบอลเล่นกันทุกคน ไม่มีอะไรทำแล้วตบบอลเล่นกันดีกว่า เรือวิเศษจงเสกไม้ค่า อันนี้แคนเพื่อนผมนะครับ แคนเพื่อนผม ถ้าใครอยาก test ก็ไป test กับคนนี้นะครับเดี๋ยวนะหาชื่อกันนี่เฮ้ยเดี๋ยวนี่พวกนี้ทั้งกลุ่มนี้ กันใช้วิชาแยกเงา <laughs> แฝดเลยเฮ้ยคนกลางนี่ครับไปถ้าจะ test clan ก็ไป test กับคนกลางนะครับซึ่งกูไม่ใช่คน test clan แน่ๆกูจะอยู่ใน clan ชิวๆสบายๆซึ่งกู test ผ่านนะครับ สู้3รอบก็ชนะ2รอบส่วนอีกรอบก็กูโดนลุมตายนะครับเนื่องจากคน test ไม่ใช่ผลแสงชิบหาย ไปก่อนเลยเดียก่อนนั่นแล้วกัน เฮ้ย ปลาเป็นไก่เปียบ นี่เป็นไก่เป็นไก่ฮิฮิเวล200จริงๆกูไป875วู้เวลขนาดนี้แม่งเลยไม่ถึง3,000เลยวู้ เฮีย ตอนนี้ก็อาฮาเราจะมาถึงก่อนนี้แล้ววู้ไปหาเขากันเถอะ เมื่อกี้เหมือนเป็นแสงสีแดงๆเขาน่าจะใช้ผลแมกมานะ น่าจะใช่มั้ง save ไว้ก่อน มันต้อง save ไว้ก่อน มา คนนั้นอยู่ไหนวะ ขอดูหน้าหน่อยดิ ขอดูหน้าหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ยังละเอ๊ะอุ้ยเชียโทษ <laughs> ขอโทษนะครับ นายใช้ผลอะไรอ่ะกูเขาใช้ผลแมกมาว่ะ แล้วเขาดีไหมวะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ่ะลาดกูลาดกูจะลาดลาดลาดครับลาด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  โว้โว้ก็พีสโน ไม่มีฮาคิแกเป็นมีฮาคิ แกเป็นมีฮาคิ แกเป็นมีฮาคิ อือ ใช่ไหมให้กูบอกอากิปึ๊บ ตี ตี <laughs> ได้ครึ่งหลอด ให้ทำไงอ่ะเคยมันเก่ง เอาเป้าบาเกกิกินเป้าอร่อยนะ เอาไหมเอาไหม ไม่สู้ โอเคไม่สู้เรื่องของเขา ไล่ตัวบอสเรียงตัวเลย เฟกกี้กูไม่ตบอ่ะมันยากเกินไปสำหรับกู ว้าวความปิงนี่มันอะไรกันเรียบร้อยแตก เป็นนี่คือเป็นการ เอาค่าหัวแบบง่ายๆนะครับก็คือไปตบบอส แค่นั้นแหละก็จะได้ค่าหัวทีละ 2,500 ทีละนิดทีละหน่อยก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆก็นั่นแหละ ขอบคุณนะแค่กูสู้ไปแล้วไอ้ สู้กูไม่ให้หรอกเฮ้ยกูสู้ไปแล้วอ่ะให้ทำไงวะ เกาะคุกเกาะคุกแล้วตัดภาพไปที่เกาะคุกแล้วแล้วกันนะขี้เกียจรอเดี๋ยวคลิปยาว ก็ได้มาถึงเกาะ เอ็มเพลราวไปที่เรียบร้อยแล้ว ว้าวความปิงนี่มันอะไรกันว้าว ใส่ของก่อนเดี๋ยวไม่โหด เข้าคุมนี้บวกเลือดกับ stamina อย่างละ200แล้วก็ บวกพลังค่าโจมตีทุกอย่างละ 7.5 นะหรือเปล่าก็จะไม่ได้ น่าจะใช่แหละ คนมันเก่งอะครับขอโทษ มานี่มามานี่มามา โดนพี่มึงด้วยมา มามามา อีสายฟ้าตื่น3 skill ครับ ก็ที่ไม่ทำต่อไม่ใช่เพราะแล้วหรอกขี้เกียจลง ขี้เกียจลง ลงก็ยาก เพราะมีพี่แบก นะครับมีพี่แบกเลยได้มา3 skill ตามที่เห็น <laughs> เป็นไรกูวะ อ่ะไปแดกก่อนเลย ไปแดกต่อ เอาไปแดกต่อ เอาอะไรเปล่า ปัง หากลับมาโป้ง มา แล้วไงอ่ะแล้วไงเหมือนกลัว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 ครับ ผมไม่กลัวใครง่ายๆหรอกนะอย่างที่บอกไปผมนั้นเป็นคนที่กลัวใครได้ยากมากๆนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยว โอ้ลืม โดฟามิโก้เก แกจงตายซะไปแดก เอาปลาทูไปแดกซ้ายสัตว์ ปังดักหน้า ทำไมหรอทำไมทำไมหรอ ทำไมหรอ ว้ายยิงก็ไม่โดนนี่ <laughs> ฮู้ฮู้คนไม่เก่งอ่ะ โอ้แหลกแหลกแหลก ไปต่อเลยเดี๋ยวผิด เดี๋ยวอยู่ไหนวะ ไป เราไปสู้เอ้ยไม่ใช่ดิเราไปสู้กับบอสปลาสองร่างกัน <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าไงดีอ่ะโอดี้อ่ะโอดี้อ่ะ โอ้ย วันนี้ก็ไปตัดผมมาเพิ่งไปรับการบ้านมาสักด้วยอ่ะก็ทำไปแล้วนะครับ ก็เลยเยอะ <laughs> คุณดูกูก็ต้องไปทำต่อซึ่งผมก็จะไม่มีเวลาอัดคลิปก็ต้องขอโทษด้วยนะช่วงนี้จ่ายคลิปไม่บ่อย คือแบบไม่ค่อยได้อัดเลยอ่ะประมาณ 2-3 เดือนเราค่อยอัดคลิปอ่ะประมาณนั้นแหละ <laughs> ซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะครับซึ่ง มันไม่ว่างจริงๆอ่ะ ว่าไงดีวะ โอ้ยเน็ตโอ้ย ไม่เอาขอร้อง ไม่เอาเน็ตไม่เอา จะทำแบบนี้จะขอร้อง ปัง โอ้ยแหลกชิบหาย แล้วเคส ตบโอดี้ขอรับ เย็ดปิงชิบหาย ว้าว ดูปิงดิ
การ พี่การรู้ยังว่าพี่ไปเลิก
นี่สุดเราก็มาเจอโอดี้ ผู้ใช้ไม่มีผล ดูจากความปิงของผมแล้ว ผมน่าจะไม่รอด โอ้ย ไม่ต้องมายุ่งกับกู เต็มเต็ม แปลร่างแล้วเว้ย ดีแปลร่างลงมาอ่ะ โอ้ยโอ้ยสกิลไม่ติด ต้องหนีนะครับ ครับ นี่ นี่แน่ อย่า ออกไป <laughs> ตีไว้ที่ถูกต้องต้องตีอย่างนี้ นี่ต้องตีอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> กูก็ ตอนไหลชิบหายเลย ปิดฉากด้วยบอลสายฟ้า อยากเรื่องมันดี เวละ ไม่ได้มันไม่ได้ ต้องหยิบตี เยี่ยม ตายแล้วเว้ย อู้ได้ค่าหมื่นมา10,000เลยว่ะ เยอะจังวะ2,200,000ค่าหัว2,200,000น่ะ ไม่อยากจะโม้ว่าที่กูได้ค่าหัวขนาดนี้ไม่ใช่เพราะนั่นหรอกนะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าได้ค่าหัวเยอะขนาดนี้จากไง ฟาร์มเวลล้วนๆไม่เคยฆ่าใครเลยมั้ง กูสาบานว่ากูไม่เคยฆ่าใคร ละมั้งนะ เดี๋ยวเว้นเคสแทน <laughs> เคสนี่คือต้องฆ่า ไม่งั้นไม่ได้เข้า วู้ฮู้ ทีม ติดวงน้ำวน โอเคก็ขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ไม่มีการต่อสู้อะไรแต่ใดทั้งสิ้นนะจ๊ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะมาเป็น ทุย <laughs> เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งที่กดกระดิ่ง <laughs> นี่ก็พันตลอดเลยว่ะ ก็เป็นเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ไซโยนาระ Let's go bye.